สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการดูผลการเรียนในระบบ RMS แบบออนไลน์ นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยโทรศัพท์มือถือ หลังจากที่นักเรียนนักศึกษานะครับได้ประเมินครูผู้สอนในระบบ RMS แล้วนะครับ ตัวระบบ RMS ก็จะให้นักเรียนนักศึกษาสามารถดูผลการเรียนได้นะครับ อันดับแรกนะครับให้นักเรียนล็อกอินเข้าใช้งานระบบ RMS ก่อนนะครับ วิธีการล็อกอินครูคงไม่อธิบายแล้วนะครับ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ล็อกอินเข้ามาประเมินครูผู้สอนแล้วนะครับ หลังจากที่นักเรียนนักศึกษาล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เมนูในการ ดูผลการเรียนนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาเลื่อนขึ้นไปเลยครับ เมนู ในการดูผลการเรียนจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีรูปไอคอนนะครับที่เป็น เหมือนกราฟแท่งนะแล้วก็มีคำว่าผลการเรียนนะครับ อันนี้คือเมนูที่ใช้ในการดูผลการเรียนนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาคลิกเข้าไปเลยครับ นะครับโอเคนะ เสร็จแล้วตัวระบบ RMS นะครับก็จะแสดงข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนนะที่ได้เรียนผ่านมาในแต่ละภาคเรียนนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ มีผลการเรียนอยู่ทั้งหมด 2 ภาคเรียนก็คือภาคเรียนที่ 1/2563 กับภาคเรียนที่ 2/2563 นะครับ ตัวระบบ RMS ก็จะแสดงข้อมูล ผลการเรียนทุกภาคเรียนเลยพร้อมกันนะครับ เราสังเกตได้ดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1/2563 นะครับ ส่วนภาคเรียนที่ 2/2563 ก็จะอยู่ด้านล่าง เราเลื่อนขึ้นไปดู เห็นไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นผลการเรียนของภาคเรียนที่ 2/2563 นะครับ ถ้าเราต้องการ ดูเป็นรายภาคก็สามารถทำได้นะครับ เราไม่อยากดูทั้งหมดนะ เราอยากดูแค่เป็นภาคเรียนนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะ เราต้องการดู ภาคเรียน ที่ 2/2563 อย่างเดียวนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ ตัวระบบนะก็จะแสดงข้อมูลผลการเรียนเฉพาะภาคเรียนที่ 2/2563 เท่านั้น นะครับ เห็นไหมครับนะเราก็เลื่อนดูเลยนะครับว่า ในภาคเรียนที่ 2/2563 ในแต่ละรายวิชาเราได้เกรดอะไรบ้าง นะครับ อย่างตัวอย่างเห็นไหมครับ วิชาผลิตชิ้นส่วนให้เครื่องมือกล1นะ4หน่วยกิตนะได้เกรด 4.00 นะวิชาแม่พิมพ์พลาสติกเบื้องต้น นะครับ2หน่วยกิต ได้เกรด 4.00 แบบนี้ นะครับ สุดท้าย นะครับนะด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีสรุปนะสรุปอะไรครับ สรุปหน่วยกิตนะในภาคเรียนนี้ นะครับ กับเกรดเฉลี่ยในภาคเรียนนี้ในภาคเรียนนี้ที่เรายกตัวอย่างก็คือ 2/2563 ใช่ไหมครับ นะกับ เกรด กับหน่วยกิตสะสมทั้งหมดเลยนะคำว่าสะสมทั้งหมดหมายความว่าถ้าเกิดนักศึกษาปวช 3เนี่ยก็จะมีผลการเรียนทั้งหมด 6 ภาคเรียนถูกต้องไหมครับเขาก็จะแสดงตรงนี้ว่า 6 ภาคเรียนเนี่ย ได้หน่วยกิตมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เกรดเฉลี่ยรวมทั้ง 6 ภาคเรียนนะครับได้เกรดเฉลี่ยรวมเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูผล การเรียนในระบบ RMS นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือสำหรับนักเรียนนักศึกษา นะครับแต่จริงแล้วเนี่ยเราสามารถดูผลการเรียนได้ทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรก นะครับจะเป็นการดูผลการเรียนใน ระบบสท02 ออนไลน์ซึ่งนักเรียนหลายคนเนี่ยก็คงเคยใช้งานแล้วโดยเฉพาะปวช 2 ปวช 3 หรือแม้แต่ปวส 2 นะครับเคยใช้งานแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ปัญหาของการดูผลการเรียนในระบบสท02 ก็คือ เนื่องจาก มันเป็นระบบที่ ใช้งาน เหมือนกันทั่วประเทศดังนั้นหมายความว่าวิทยาลัยเทคนิคหรือวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยนะก็จะใช้งาน เหมือนกัน ทั่วประเทศ ดังนั้นถ้าเกิดมีการใช้งานพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้ระบบช้านะบางครั้งก็เปิดได้บางครั้งก็เปิดไม่ได้นะครับอันนี้ปัญหาที่เจอฉะนั้นเราก็จะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้งาน พร้อมกันเยอะๆนะมาดูผลการเรียนในระบบ RMS แทน นะครับซึ่งในระบบ RMS เนี่ยนะครับมันจะแสดงผลเฉพาะวิทยาลัยใครวิทยาลัยมันหรือว่าโรงเรียนใครโรงเรียนมันประมาณนั้น นะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการดูผลการเรียนในระบบ RMS ครับผม